สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวอวกาศพอดแคสต์นะคะ วันนี้เหมียวมีคำถามที่ฟังดูเหมือนอยู่ในหนังวิทยาศาสตร์สุดล้ำ แต่รับรองว่าน่าทึ่งและชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนอื่น ถ้าคุณชอบฟังเนื้อหาสาระแปลก ๆ แบบนี้ ขอช่วยกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวหน่อยนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ คุณเคยจินตนาการไหมคะว่า ถ้าอยู่ๆ เสียงที่เราได้ยินกันทุกวัน มีความเร็วมากกว่าแสงที่เรามองเห็น จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้โห แค่คิดก็ชวนให้สมองทำงานหนักแล้วใช่ไหมคะ ในโลกที่เราคุ้นเคย แสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที เร็วกว่าเสียงที่เคลื่อนที่แค่ประมาณ สามร้อยสี่สิบสาม เมตรต่อวินาที ในอากาศ ถึงเกือบ หนึ่ง ล้านเท่า นั่นเลยเป็นเหตุผลที่เราเห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินเสียงฟ้าร้องเสมอ วันนี้เหมียวจะชวนคุณมาสำรวจโลกที่กฎฟิสิกส์พื้นฐานบางอย่าง ถูกพลิกกลับตาลปัตรค่ะ เราจะดำดิ่งสู่ปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่จะเกิดขึ้นกับประสาทสัมผัสของเรา เวลา อวกาศ และแม้แต่การสื่อสารของมนุษย์ค่ะ เตรียมใจให้พร้อมนะคะ เราจะมาปลดล็อกจินตนาการไปพร้อมๆกันว่า โลกที่เสียงเร็วกว่าแสงจะเป็นอย่างไรค่ะ ช่วงที่ หนึ่ง สัมผัสที่สับสน การรับรู้โลกที่เปลี่ยนไป ถ้าเสียงเร็วกว่าแสง สิ่งแรกที่ได้รับผลกระทบคือการรับรู้ของเราต่อโลกรอบตัวค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อย่างแรกเลยคือ เราจะได้ยินเสียงก่อนเห็นภาพ ลองจินตนาการดูนะคะ ตอนที่เหมียวพูดคำว่า สวัสดีค่ะ คุณจะได้ยินเสียงของเหมียวก่อนที่จะเห็นริมฝีปากขยับ หรือเวลาที่เราดูทีวี แทนที่จะเห็นภาพแล้วได้ยินเสียงตามปกติ เราจะได้ยินเสียงตัวละครพูดก่อนแล้วภาพค่อยตามมา หรือดูหนังแอคชั่น เราจะได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น ก่อนที่จะเห็นเปลวไฟปรากฏขึ้นบนจอ มันคงเป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะคะ สมองของเราจะต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อประมวลผลข้อมูลที่มาไม่ตรงกันนี้ การรับรู้ภาพและเสียงจะไม่สอดคล้องกันอีกต่อไป ก่อให้เกิดความสับสนอลหม่านในชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอนค่ะ และแน่นอนว่าการสื่อสารจะกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายสุดๆ ลองนึกภาพการคุยโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลนะคะ แทนที่จะเป็นภาพล่าช้ากว่าเสียง หรือเสียง delay ตามระยะทาง ตอนนี้เราจะได้ยินเสียงพูดของปลายสาย ก่อนที่จะเห็นสีหน้าท่าทางของพวกเขา การสนทนาอาจจะกลายเป็นเรื่องตลกขบขัน เพราะเราจะตอบสนองต่อเสียงที่ได้ยินไปก่อนแล้ว ภาพค่อยมาตามทีหลังทำให้จังหวะการสนทนาผิดเพี้ยนไปหมดเลยค่ะ การสื่อสารแบบเห็นหน้าก็เช่นกันค่ะ แทนที่เราจะอ่านริมฝีปากไปพร้อมกับได้ยินเสียง ตอนนี้เราต้องรอภาพตามมาทีหลังทำให้การจับใจความและทำความเข้าใจอารมณ์ของคู่สนทนายากขึ้นไปอีกค่ะ มันจะทำให้การประชุม การเรียนการสอน หรือแม้แต่การคุยเล่นกับเพื่อนฝูง กลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยค่ะ นอกจากนี้โลกจะเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนจากอนาคต และภาพที่ย้อนหลัง ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ถ้ามีคนตบมืออยู่ไกลๆ คุณจะได้ยินเสียงปรบมือดังขึ้น ก่อนที่จะเห็นว่ามือของเขากำลังจะประกบกัน หรือถ้ามีรถวิ่งผ่านมา เราจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังเข้ามาหาเรา ก่อนที่รถจะปรากฏให้เห็น แล้วภาพรถค่อยตามมาทีหลัง ราวกับเราดูหนังกรอถอยหลัง หรือเสียงฟ้าร้องจะมาก่อนฟ้าแลบอย่างที่เราคุ้นเคย แต่เสียงที่ดังก่อนอาจจะเป็นเสียงของฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นในอนาคตอันไกลค่ะ การรับรู้ของเราจะสับสนวุ่นวายอย่างที่สุด มันคือความบิดเบือนของเวลา และเหตุการณ์ที่เราไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยค่ะ ช่วงที่ สอง ฟิสิกส์และจักรวาลที่ผันผวน กฎธรรมชาติที่เปลี่ยนไป ถ้าเสียงเร็วกว่าแสง มันจะไม่ได้แค่ส่งผลกระทบต่อประสาทสัมผัสของเราเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง ต่อกฎทางฟิสิกส์และโครงสร้างของจักรวาลที่เราเคยรู้จักด้วยค่ะ อย่างแรกเลย แนวคิดเรื่องความเร็วสูงสุดของจักรวาลอาจเปลี่ยนแปลงไป ในทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แสงคือสิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาล ไม่มีอะไรจะเร็วกว่าแสงได้ แต่ถ้าเสียงเร็วกว่าแสง นั่นหมายความว่าหลักการพื้นฐานนี้อาจจะต้องถูกเขียนใหม่ หรืออาจจะต้องมีกฎใหม่เข้ามาอธิบายว่าทำไมเสียงถึงเร็วกว่าแสงได้ อาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด ที่เราเรียกว่าคลื่นกระแทกเชิงเสียงในอวกาศ เหมือนกับคลื่นกระแทกที่เกิดจากวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วกว่าเสียงบนโลก แต่นี่อาจจะเกิดขึ้นในระดับจักรวาล อนุภาคเสียงอาจจะสามารถส่งผลกระทบต่ออวกาศเวลาได้ในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก่อให้เกิดการบิดเบือนของอวกาศที่เราไม่สามารถจินตนาการได้เลยค่ะ ผลกระทบต่อดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์จะใหญ่หลวงมากค่ะ เมื่อเรามองดูดาวฤกษ์หรือกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกล แสงจากพวกมันใช้เวลาเดินทางมายังโลกนานนับปีแสงทำให้เราเห็นภาพในอดีตของพวกมัน แต่ถ้าเสียงเร็วกว่าแสง เราอาจจะได้ยินเสียงจากเหตุการณ์ในอวกาศที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ หรือได้ยินเสียงของการระเบิดของดาวฤกษ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะเห็นแสงจากการระเบิดนั้นเสียอีก นี่จะทำให้การศึกษาจักรวาลของเราซับซ้อนขึ้นอย่างมหาศาล เพราะข้อมูลที่เราได้รับจากแสงและเสียงจะมาไม่พร้อมกัน และอาจขัดแย้งกัน การทำความเข้าใจกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาลจะกลายเป็นเรื่องที่ยากกว่าเดิมเลยค่ะ เหมียวคิดว่านักดาราศาสตร์คงปวดหัวกันน่าดูเลยค่ะ นอกจากนี้แนวคิดเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลอาจสั่นคลอน ในโลกของเราสาเหตุจะเกิดขึ้นก่อนผลลัพธ์เสมอ เช่น เราจุดไฟ สาเหตุ แล้วไฟก็ลุกไหม้ ผลลัพธ์ แต่ถ้าเสียงเร็วกว่าแสง และเสียงสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตมาให้เราได้ ก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริง นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้ยินเสียงของเหตุการณ์ ก่อนที่จะเห็นภาพของเหตุการณ์ หรือผลลัพธ์ของเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น สิ่งนี้อาจจะทำให้แนวคิดเรื่องเวลาและเหตุผลที่เราเข้าใจกันอยู่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ มันเหมือนกับการที่เราได้ยินเสียงระฆังดังขึ้น ก่อนที่คนจะเคาะระฆังเสียอีกค่ะ สิ่งนี้อาจนำไปสู่ข้อถกเถียงทางปรัชญาและวิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ช่วงที่ สาม โลกใบใหม่ ชีวิตมนุษย์ภายใต้กฎใหม่ ถ้ากฎฟิสิกส์เปลี่ยนไปแบบนี้ มนุษย์เราจะต้องปรับตัวและใช้ชีวิตในโลกใบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ สิ่งแรกเลยคือ การปรับตัวของประสาทสัมผัสและการเรียนรู้ใหม่ สมองของมนุษย์มีความยืดหยุ่นสูง แต่การที่เสียงมาก่อนภาพ คงต้องใช้เวลาในการปรับตัวอย่างมหาศาลค่ะ เราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะ และประมวลผลข้อมูลจากเสียงและภาพที่ไม่สอดคล้องกัน การเรียนการสอนในโรงเรียนอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะวิชาที่ต้องอาศัยการมองเห็น และการได้ยินพร้อมกัน อย่างดนตรี กีฬา หรือการผ่าตัด การสื่อสารด้วยภาษากายอาจจะมีความสำคัญมากขึ้น เพื่อทดแทนความสับสนจากการได้ยินเสียงก่อนภาพ ผู้คนอาจจะพัฒนาทักษะการมองเห็นด้วยเสียง หรือได้ยินด้วยภาพ ในรูปแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยก็เป็นได้ค่ะ เทคโนโลยีและการสื่อสารจะถูกปฏิวัติครั้งใหญ่ ระบบโทรคมนาคมทั้งหมดจะต้องถูกออกแบบใหม่ เพื่อรองรับการที่เสียงเร็วกว่าแสง วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต จะต้องมีกลไกในการหน่วง หรือ sync สัญญาณภาพให้ตามทันสัญญาณเสียง เพื่อให้การรับรู้ของผู้ใช้เป็นปกติ หรืออาจจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารที่ใช้ประโยชน์จากความเร็วของเสียงที่เหนือกว่าแสง เช่น การส่งข้อมูลด้วยคลื่นเสียงในระยะทางไกลๆ โดยใช้หลักการที่เราเคยรู้จัก การเข้ารหัสและการถอดรหัสข้อมูลก็จะซับซ้อนขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ โลกของเราจะเข้าสู่ยุคใหม่ของการสื่อสารที่ไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ นอกจากนี้ ศิลปะ ดนตรี และความบันเทิงจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ การแสดงสด เช่นคอนเสิร์ต ละครเวที หรือภาพยนตร์ จะกลายเป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาด เราจะได้ยินเสียงเพลงก่อนเห็นนักดนตรีเล่น หรือได้ยินบทพูดก่อนเห็นตัวละครอ้าปากพูด นักดนตรีและผู้กำกับจะต้องคิดค้นวิธีใหม่ๆ ในการนำเสนอผลงาน เพื่อให้ผู้ชมยังคงได้รับอรรถรสและไม่สับสน ดนตรีอาจจะถูกแต่งขึ้นโดยคำนึงถึงลำดับการมาถึงของเสียงและภาพ อาจมีรูปแบบศิลปะใหม่ๆ เกิดขึ้น ที่ใช้ประโยชน์จากความแตกต่างของความเร็วระหว่างเสียงและแสง สิ่งนี้อาจเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับศิลปิน ที่จะสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ ช่วงที่ สี่ บทเรียนจากสมมุติฐาน ขีดจำกัดของความเข้าใจ แม้ว่าสถานการณ์เสียงเร็วกว่าแสงจะเป็นเพียงสมมุติฐานที่ห่างไกลจากความเป็นจริง แต่เหมียวคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราตระหนักถึงขีดจำกัดของความเข้าใจมนุษย์ต่อจักรวาล แสงคือสิ่งที่เร็วที่สุดที่เราสามารถรับรู้และใช้ในการทำความเข้าใจจักรวาลได้ การที่แสงมีบทบาทสำคัญในการบอกเล่าเรื่องราวของอวกาศและเวลาทำให้กฎฟิสิกส์ที่เราสร้างขึ้นมา มีพื้นฐานอยู่บนความเร็วของแสง แต่ถ้าสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าเป็นจริงถูกพลิกกลับไป จักรวาลอาจมีอะไรที่ซับซ้อน และน่าอัศจรรย์กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มากนัก มันเปิดโลกทัศน์ให้เราเห็นว่า ความรู้ที่เรามีในปัจจุบันอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของความเป็นจริงทั้งหมดค่ะ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความมหัศจรรย์ของกฎฟิสิกส์ที่เรามีอยู่ กฎฟิสิกส์ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพ หรือกลศาสตร์ควอนตัมล้วนทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้โลกและจักรวาลดำรงอยู่ได้ในรูปแบบที่เราคุ้นเคย การที่แสงเร็วกว่าเสียง เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การรับรู้ของเราเป็นไปตามลำดับเหตุผลทำให้เราสามารถสื่อสาร เรียนรู้และสร้างอารยธรรมขึ้นมาได้ กฎเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นรากฐานที่สำคัญที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ค่ะ มันทำให้เราเห็นคุณค่าของการมีลำดับเหตุผลในการรับรู้ของเรานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับภาพจำลองของโลกที่เสียงเร็วกว่าแสง ที่เหมียวพาทุกคนไปสำรวจในวันนี้ ฟังดูแปลกประหลาดแต่ก็ชวนให้ตื่นเต้นใช่ไหมคะ โลกของเราน่าทึ่งมากๆค่ะ และหน้าที่ของเราคือการเปิดใจเรียนรู้และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ต่อไปค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เหมียวขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการเหมียวอวกาศพอดแคสต์ตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ